เบิ้งพี่น้องเบิ้งเอาน้ำนะครับ อ่าทางข้ามไปบ้านกุดสำโรงนะครับพี่น้องอ่า นี่นะครับ ผมว่าจะข้ามไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามไป คือจะบ่ได้นะครับ มันน้ำมันไหลแห้งนะครับ <laughs> ฮะ ครับก็คือว่าตอนแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ข้ามไป บ้านกุดสำโรงนะครับ บ้านกุดสำโรงเฮานี่ก็ขึ้นตำบลศรีฐาน นะครับ อำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับ ช่วงนานี่นะครับ ช่วงนาฝนนี่ท่วมทุกปีนะครับแถวบ้านเฮานะครับ ท่วมทุกปี อ่า คันปีใดน้ำว่าท่วมนี่ถือว่าโชคดีนะครับ ปกตินี่ถ้านาฝนมานี่ท่วมทุกปีนะครับ อ่าฟังนี่เป็นนาท่ามนะครับนี่กับนาท่ามเหมือนกัน พี่น้องบ้านเฮากับบ้านเขาแล้วเบิด นะครับ บ้านเขาแล้วเบิดสู้ปีแต่ว่า น้ำกระท่วมสู้ปีนะครับพี่น้องนี่นะครับ ก็ ผมก็ที่ได้กลับไปทางเก่านะครับเพราะว่ามันไปบ่ได้นะครับ มันน้ำมันไหลแห้งนะครับพี่น้อง อ่ะ